เอาอยู่ดีนะ
แกะเม็ดมะขามนะคะ เก็บเอาไว้
เก็บว่าวิญญาณเอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้แมวจะตากอีกแบบหนึ่ง
กูลืมเล่ไปแล้วเวลาลูกป่าลูกอาบน้ำเนี่ยอามันตื้ออะไรไป กูเนี่ยดูอะไรเหลา
เอาเม็ดไปยัง ไหนเจ
<laughs> อ๋อเสร็จแล้วนะคะยายแมว
ต้อง
แพ็คเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตากแดดแล้วปั้นเป็นก้อนไว้นะคะอันนี้ยายแมวปั้น แพ็คแมทเรียบร้อยแล้วนะคะ เก็บไว้ใช้
นั่นเหมือนเที่ยวไปได้ใจแล้ว
ใส่ตู้เย็นอยู่ได้เป็นปี
เอ้ ยนี่นะโอ้
จริงแล้วเนี่ยหรือว่ากินนักเรียนที่ไหนนะ
ไม่เอา
เจอเนี่ยเจอก็เดินว่ามันกิน
เนี่นี่
เสร็จแล้วนะคะมะขามแกะเม็ดออก แมวก็ปั้นเราเช้านะคะตากแดดก่อน
ที่นี่มันไปเลยดิ
กินผมเอามา
ใหญ่เป็น
แล้วก็
ไอ้ได้ต้องอย่างเดียว
วัดกัด ที่เดียว